กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้ว ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสมาชิกห้องสูตรคำนวณ <laughs> หายกันไปนานนะครับ หายกันไปนานจริงๆเลย แต่ยังไงก็ ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่แหละครับ มีนะครับ มีข้อความที่ยังส่งมาทาง คอมเมนต์ YouTube นะครับว่าผมหายไปไหน ผมก็อ่านนะครับ สมาชิกผมก็อ่านอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า เราไม่อยากจะทำก่อนนะครับ ก็ปีนี้เห็นสมควรว่าเหมาะสมแล้วครับ ปีนี้เหมาะสมมากแล้วที่จะมาให้ สูตรกับเพื่อนๆ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยผม ได้ทำการลงคลิปแบบสั้นๆนะครับ ลงคลิปแบบสั้นๆผมทดสอบอ่า YouTube ของผมว่า สามารถที่จะอัปโหลดได้ หรือเปล่านะครับ แต่แล้วก็อัปโหลดได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ช่องเก่าไปเลย เพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกเราก็หลายคนนะครับ เราไปเปิดช่องใหม่เนี่ย เพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เมื่อผมลงคลิปวิดีโอ มันก็จะเด้งเตือนนะครับ ที่ผมบอกว่าเพื่อนๆถ้ายังไงก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง มันจะแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดผมลงคลิปวิดีโอ คลิปแรกนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการหาเลขวิ่งนะครับ ของตัวบนเลขวิ่งสามตัวบน เลขวิ่งสามตัวบนเนี่ยสูตรที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นเป็นสูตร เราคิดกันแบบง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องเอาอะไรซับซ้อน ในการหาวิธีการคำนวณ เอากันแบบง่ายๆ ผลสลากออกมา วันไหน ทุกๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกออกมา เสร็จ เราก็สามารถหาในงวดถัดไปได้เลยครับ เพื่อ เพื่อโอกาสของเราในการเราไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ดีไม่ดีนะครับ เพื่อนๆอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับ <laughs> อย่าไปเอาไปเล่น อะไรใต้ดินนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ เรามาเจอกันเลยนะครับสำหรับสูตรวิ่งบนนะครับ วิธีการคำนวณเราจะใช้ผลของรางวัลที่หนึ่งนะครับ โดยใช้หลักแสนแล้วก็หลักพัน ชุดแรกนะครับ เราจะใช้หลักแสนแล้วก็หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน ชุดที่สองนะครับ เราก็จะใช้หลักร้อยและหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน ผลลัพธ์ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีทำให้นะครับ ตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่าง นี่ผมยกมาในวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เพื่อนๆดูเลยครับว่า <coughs> พอเราไม่ได้เขียนอะไรอย่างเงี้ยนานๆ เขียนผิดครับ <laughs> เขียนผิดครับ ไปเขียนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเลยต้องแก้เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบหกเขียนผิดประจำเลยครับอันไหนที่ผมเขียนผิดเพื่อนๆทักท้วงด้วยนะครับบางทีเราไม่ได้ตรวจทานนะครับ เพื่อนๆช่วยกันนะครับต้องช่วยกัน ชุดแรกนะครับในการหาเลขวิ่งบนเราใช้หลักแสนและก็หลักพันของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับเอาเฉพาะตัวท้าย เหมือน เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด เนี่ยเป็นของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับเราใช้หลักแสนและหลักพันมาบวกกันเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ ผลลัพธ์เราเขียนคือเลขสี่นะครับ สี่ครับ ต่อมานะครับชุดที่สอง เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด เนี่ยเราใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยมาบวกกันผลลัพธ์ได้เท่ากับสิบสอง เราเขียนเลขสองครับ ได้แล้วครับ วิ่งบนครับสองตัว ไม่ออกสี่ก็ออกสองนี่แหละครับ ผลสุดท้าย งวดถัดมาสามตัวบนออกแปดหนึ่งสอง มาเลขสองนะครับมาเลขสองอ่า แต่มันไม่ใช่ง่ายแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ง่ายแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตัวเลขมันเหมือนกันแล้วเราจะทำยังไง <coughs> อ่ะมาอีกสักงวดนะครับ <coughs> งวดวันที่สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกคือ สามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง นะครับผมย่อแล้วนะครับเมื่อกี้ผมแสดงเป็นแถวยาวนะ <laughs> อันนี้ผมย่อนะผมย่อนะ สามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง หลักแสนครับสาม หลักพันครับศูนย์ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม เขียนไปเลยครับสาม แปดบวกสองเท่ากับสิบก็คือศูนย์ ฉะนั้นวิ่งบนงวดถัดไปครับไม่สามก็ศูนย์ครับ จริงไหมครับเพื่อนๆดูผลลัพธ์ ผลที่ออกสองศูนย์สองนะครับ มาเลขศูนย์ครับ มาเลขศูนย์ครับตำแหน่งหลักสิบ อ่ะงวดนี้แหละครับ สองศูนย์สองในงวดถัดไปเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มาเลขวิ่งคือสี่สี่ ไอ้คำว่าสี่สี่เนี่ยเราจะมั่นใจว่ามันจะมาเลขสี่ ฟันธงเลยไม่ได้นะครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะครับซื้อฟันธงปั๊บอาจจะไม่มาครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อได้ผลลัพธ์เจ็ดบวกเจ็ด ถ้าเท่ากับสิบสี่ก็คือสี่ สองบวกสองเท่ากับสี่ก็คือสี่ สี่กับสี่ มันยืดไปได้แบบนี้ครับ เรายกสี่มาแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งคือห้านะครับ ฉะนั้นงวดถัดไปครับต้องมีสี่หรือห้านะครับ ต้องมีสี่หรือห้านะครับผลลัพธ์ที่ออกคือ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกครับมาสี่ครับ มาสี่ นี่คือวิธีการกันนะครับเพื่อนๆ กันเอาไว้เผื่อพลาดนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ย พองวดนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก ผลลัพธ์ที่เราใช้หลักแสนหลักพันมาบวกกันคือเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบก็คือศูนย์ สี่บวกหก หลักร้อยหลักหน่วยมาบวกกันเท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเราจะฟันธงเลยว่าเลขศูนย์เนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับเราหยิบมาหนึ่งตัว คือศูนย์นับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งคือเลขหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ออกคือ เก้า ห้า หนึ่งนะครับเห็นไหมครับมาหนึ่งนะครับไม่ใช่มาศูนย์มาหนึ่ง อ่าอันนี้ก็เพื่อนๆลองทำ ต่อไปเรื่อยๆนะครับหรือทำย้อนหลังไปอีกก็ได้นะครับว่าเออสูตรที่ผมให้ไปเนี่ย พอที่จะเป็นแนวทางให้กับสมาชิกในห้องสูตรคำนวณได้หรือเปล่า เอ่อ <coughs> มาดูกันเลยนะครับ <laughs> มาดูกัน ว่างวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่เราคำนวณได้แล้วคาดว่าน่าจะมานะครับ มันจะใช่ตัวที่เรา คำนวณหรือเปล่า งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ นะครับ หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ หลักแสนคือ เลขหกครับ หลักพันคือเลขห้าครับ หก ห้า เท่ากับสิบเอ็ด ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเลขไม่ซ้ำครับ จะมา เลขหนึ่ง หรือจะมาเลขเก้า แต่มันจะมีอยู่งวดหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่งวดหนึ่งที่มันจะออกในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ไม่ใช่ว่าฟันธงออกมาแล้วมันจะต้องออกตำแหน่งหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ นี่ไงครับ งวดที่ออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะครับเราคำนวณออกมาแล้วได้สองกับศูนย์ ฮะสองกับเก้าสิอ่า เออผมก็ เขียนอะไรเนี่ยรีบไปเหลือเกิน <laughs> รีบไปเหลือเกินสองกับเก้านะครับสองกับเก้า อ่าสองกับเก้ามันก็มาในตำแหน่งของ อ่าหลักสิบนะครับส่วนมากนะครับส่วนมากมันจะมาในตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอันนี้คือเลขวิ่งบนนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำย้อนหลังไปอีกเนี่ยเลขพวกนี้บางครั้งมันวิ่งเข้าหาตำแหน่งหลักร้อยนะครับ แต่งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนี่ย ที่เราคำนวณมาเนี่ยมันจะได้เลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกคลิปแรกที่เราได้มาเจอกันอีกนะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจจุดไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์มาตอนนี้นะครับระบบคอมเมนต์เนี่ยมันจะไม่ขึ้นดีดเลยนะครับเพราะว่าผมเองต้องคัดกรองคอมเมนต์ด้วยว่าคนไหนที่คอมเมนต์มาไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับติชมกันได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอออะไรก็ไม่รู้ผมก็จะคัดกรองไม่อยากให้เพื่อนๆสมาชิกเห็นนะครับ โอเคนะครับยังไงเรายังมีสูตรสองตัวบนและสามตัวบนซึ่งสองตัวบนก็หลักการก็แนวทางมันก็เหมือนคล้ายๆกับที่ผมเคยให้มานะครับ แต่เอาไปใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วย และวิธีการตัดอีกนะครับตัดเพื่อเอา จำนวนให้มันน้อยที่สุดของสองตัวบนและสามตัวบน สำหรับคลิปวิ่งบนไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ